สวัสดีครับ เราเจอคุณเรือปุ้มปุ้ย ไม่ใช่เรือปุ้ยมุ้ยนะครับ มาเขาเดินก่อนครับ แต้มมัน6ชื่ออย่างเท่เลย เรือปุยมุ้ยมาเล่นกันนะครับ ไหนน้องขุนน้องขุนทำไม โอ้โห โอ้โห เฮ้ยกินเลยเว้ย ไปครับน้องโคนไหล เฮ้ยโคนคู่ โคนคู่น่ากินจังโคนคู่ มา โอ้เรือมาอย่างไวเว้ย กระเถิบนิดนึงแล้วกัน กระเถิบนิดนึง ไปแล้ว นี่ทิมดีครับรออะไร ขึ้น เอาไงโคนถอยไปซะ หรือจะเอาโหโคนแม่งบูอ่ะทิมแม่งทีหนึ่ง บูอ่ะฮะ บูอ่ะ ขึ้น เอาอะไรเอาม้ากินเลยไหม ไม่เอามากินไว้ไปนั้นมาเราขึ้นแท่น จับเบี้ยนะครับจับเบี้ย เขาต้องเอาเรือมาป้องกันผมเดา เฮ้ยไม่เว้ยนั้นก็กินดีครับ แน่ป้าถอย พร้อมกับเดี๋ยวเตรียมหงายเบี้ยนะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ผมมีเรือกับม้าผูกเบี้ยอยู่ไงเขายังกินเราไม่ได้ ผมหงายไปก่อนหนึ่งดอก ม้าโดดไปตานั้น ก็ยังทำอะไรเราไม่ได้นะครับ เรากระเถิบนิดนึงดีกว่า กระจายกำลังนะครับกระจายกำลัง โอ้เรือเข้ามาว่ะเรือมาไหมเรือจะมาซ้อนแน่เลยว่ะผมเดา เรือเขาน่าจะมาซ้อนนะท่านผู้ชม แล้วผมมาทันไหมเนี่ยผมน่าจะมาไม่ทัน โดดม้าไปก่อกวนเรือเขานิดนึงดีกว่า อือฮึ ได้จังหวะก็ดันนี้ครับ ไปเบี้ยไป ดันครับ เอาคันดื้อๆอย่างนี้เลย เราจะดันขึ้นไปเชื่อมนะท่านผู้ชม เดี๋ยวทำอะไรวะ มาทำไมเนี่ย มาทำไม กินแม่งเลย มาทำไม มา ถ้าเรือเขาไปกดมาก็อันนี้ก็งานงอกเขาเลยนะครับ ผมจะเอามาค่อมเรือนั่นไง ว่าแล้ว ว่าเขาต้องเล่นแผนนี้ ค่อมเรือครับผม เสะแน่นอนเรือต้องม่องหนึ่งลำแล้ว แน่มากินตัวนั้นเว้ย กินเรือ กินมา โอ้แย่แล้ว เดี๋ยวผมจะกินเรือฟรี อีกลำหนึ่งดีกว่าท่านผู้ชม โอ้เขารู้ว่ะ เขารู้งาน เชื่อมไว้ก่อนครับ เชื่อมไว้ก่อน ทำไร น้องม้ามาทำไม น้องม้าทำอะไรไม่ได้ ไปแล้ว โคนพี่บู แย่แล้ว แย่แล้ว ใช่ไหม เขาว่าแย่ เดี๋ยวผมกินเบี้ยฟรีก่อนดีกว่า นี่ ใจเย็น เฮ้ย จริงๆเขากินโคนเราได้นะท่านผู้ชม แต่ว่า ดีที่เขาไม่กิน โอเค แต่กินก็นั่นแหละ เพราะเรามีเรือสองลำครับ มันได้เปรียบอยู่แล้วล่ะ กินโคนดีไหม สักหน่อยแล้วกัน กินไปเลยแล้วกัน กินครับผม เรือหนีไปซะ ลูกเข้าไป ขุนลงมาซะ เอาให้หมดเลยดีกว่า กิน ทำไรน้องม้า น้องม้าหนีไปทำไม แย่ อ๋อ เขาจะลุกเราอ่ะท่านผู้ชม เขาจะลุกเรา เราชิงลุกเข้าไปก่อน ตายไหมวะ ไม่ตายก็น่าจะเกือบๆตาย ลุกเข้าไป เดี๋ยวแป๊บนะท่านผู้ชม ใกล้แล้วนี่ว่า เฮ้ย มันใกล้แล้ว อ่ะ ลุกเข้าไปอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะกินเรือฟรีนะท่านผู้ชม อย่างงี้ เฮ้ย จริงๆก็กินม้าฟรีได้ด้วยนี่หว่า โอเค เอาเรือฟรีถอยให้หมดเลย เอาง่าย <laughs> เราอยู่คุณชาดาวัน ชาดาวันเหรอ แต้ม1,600นะครับ ไป ดันขึ้นไป ไปครับ เม็ดไป ไปครับ เรือไปทำงานหน่อยดันขึ้นไปครับ เฮ้ยทำไมเขาดันรัวๆเว้ย เขาทิ่มเบี้ยสูงใส่เราได้นะครับ ทิ่มด้วยเว้ยไปครับ ไปมาโยกย้าย ไอ้นั่นแน่ ไปครับมาเราเปรี้ยว นั่นนั่นแน่ไปครับ กิน เอาไง มาช่วยเบียร์ไม่ทันทำไร มาลงมาทำไม ทำไรน้องม้าน้องม้าน้องม้าทำอะไรไม่ได้ อะไรมาลงมาลุกอะไร ทำอะไร เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะเล่นซ่างั้นน่ะ กินนี่ครับ เอาแล้วพี่ก็มาเชียว ถอยครับผม ทำไร กินตัวนั่นนะ เพื่อความปลอดภัยต่อตัวเองและทรัพย์สิน ผมขอเดินหนีเลยแล้วกัน หนีเลยครับ ดันเลยกล้ามปู กินเปล่า ไม่กินด้วย ดันตัวนี้ขึ้นไปผูกเป็นการผูกเบี้ยตัวบนไว้ก่อนนะครับ เอาโคนกินครับ เดี๋ยวเม็ดเขาจะต้องสไลด์ตามแผนผมไป ถอยดีครับเดี๋ยวเราเอาเม็ดไปรับไม่เป็นไร ทำไรจะมากินมงกินม้าเหรอไม่ให้กิน เดี๋ยวผมจะยอมเสียสละโคนไปเลยดีกว่า เพื่อความปลอดภัยนั้น ผมเอาม้าเดินแต้มนี้ดีกว่าแต้มเปรียว เดี๋ยวงี้กันดีกว่า สละโคนไปเลยครับ กิน ทำไร ไป กินเม็ดนะครับผม ถ้าเม็ดหนีวะ ทิมไล่เม็ดครับผม กินลูกกระบอย ไหนน้องคุณหนีไปไหน ไล่ม้าหน่อยดีกว่า ไล่ม้าครับม้าหนีโคนตายเอาดิ ถือว่ารู้งานนะครับแต่ว่ามันก็ทำเท่านั้นแหละ ยืดชีวิตได้แค่ตาเดียวไงม้าก็ต้องหนีอยู่ดี เอาง่าย หนีเปล่าน้องม้า เฮ้ยม้าไม่หนีว่ะ แลกม้าเหรอ แป๊บนะท่านผู้ชม ไปงี้ดีกว่า เอาไงม้าหนีเปล่าสรุปคือม้าจะหนีไหมเนี่ย ยื้อยุดฉุดกระชากเอ้าพี่มา เอาเรือมากินม้าผมเหรอ ไหนน้องม้าหนีเปล่าสรุปน้องม้าจะหนี นึกว่าจะไม่หนีสกินเบี้ยก่อนเลยครับ เฮ้ยโคนมาว่ะ โคนมาทำไม จ่อครับผม เฮ้ย อยากจะรุกกินเรือ ไม่ได้ว่ะกำลังไม่พอ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ผมกินตัวนี้ไปก่อนดีกว่า เข้ามากินเลยเว้ย เฮ้ยได้จังหวะได้จังหวะ ได้จังหวะมันได้จังหวะเสร็จแน่เสร็จแน่ เสร็จแน่แน่โอ้โหแม่งมาบังอีก มาบังพี่อีกเว้ย อ่ะไป หนีดิครับรอทำไม ทำไรอ่ะ พี่จะทำอะไรผม ไปดันขึ้นไปเอาโคนไปบูละ บูล้างผลาญ โหเราสร้างเป็นแบบ สวยงามกระจายแนวสามเหลี่ยม แป๊บหนึ่งนะเผื่อโดนเรือลุกจะหนีไปได้เนี่ยนี่อย่างนี้ดีกว่า ไงเรือลุกได้ทีหนึ่งนะครับ ต้องตายซะหนึ่งตัวแล้วล่ะน้องมา ลุกดีครับ กินครับผม กินครับผม เฮ้ยใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ลูกตัวนี้ไปไหนนะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น แป๊บนะท่านผู้ชม ผมไล่มาให้มันไปไกลๆหน่อยดีกว่า น่ามาลงมาลุกพี่เหรอฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หนีดิครับ ไหนน้องม้าหนีไปไหน เฮ้ย กินนะ นี่กินเลย มาส่งมาซ่าพี่อะฮะ ดันขึ้นไปเลยครับ กิน ทำไร เฮ้ย ใกล้แล้วนี่ว่า เหลือ2ลำครับ <laughs> อะไร จะทำอะไร ผมรู้ทีเดียวเขาน่าจะมองแล้วหรือเปล่า แป๊บนะท่านผู้ชม ผมจะไม่กินเบี้ยตัวนั้นหรอก อะไรอยากกินกินไป เพราะว่าเบี้ย เขามีเบี้ยตัวหนึ่งไง เขามีเบี้ยตัวหนึ่งไงครับ ทำอะไร นี่ อ๋อ หนีตานั้นไว้เฮ้ย กินเบี้ยเลยดีกว่า จริงๆไม่ได้กินเบี้ยนะครับ จริงๆผมลุกทีเดียวเขาพังแล้วอย่างงี้ เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณครับ